สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบกับครูคิมนะครับสำหรับวิชาทัศนศิลป์ 3 นั่นเองนะครับสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับ ครูชินธิป สวัสดิ์วิทยากุลนะครับวันนี้เป็นคลิปแรก นะครับสำหรับรายวิชาทัศนศิลป์ 3 นั่นเองครับ เรื่องที่เราจะเรียนในส่วนของ คาบแรกวันนี้นะครับก็คือรูปร่างของสิ่งของที่เป็นธรรมชาตินะครับ และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเอง นักเรียนลองดูภาพแรกเป็นภาพผีเสื้อ ภาพนี้เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอก แล้วไข่ล่ะไข่ไก่ มนุษย์สร้างขึ้นหรือเกิดจากธรรมชาติสร้างครับผม ต่อมา นาฬิกา อันนี้งอกขึ้นมาเองหรือมนุษย์สร้าง สุดท้ายก็คือบัวรดน้ำนั่นเองนะครับ ต่อไป รูปร่างของสิ่งที่เป็นธรรมชาตินะครับคุณครูจะแยกให้ดูว่าสีรูปเมื่อกี้แต่ละอย่างเป็นส่วนของ ธรรมชาติหรือมนุษย์กันแน่นะครับ ภาพแรกนะครับ เป็นส่วนของที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับก็คือในรูปของผีเสื้อนักเรียนสังเกตผีเสื้อสี แดงอ่อนเห็นไหมครับ คือจะมีลักษณะรายละเอียดที่อยู่ข้างในมีลักษณะเส้นต่างๆสีที่แตกต่างกันแต่รูปร่างสีเขียวคุณครูวาดให้ดูนะครับว่าลักษณะรูปร่าง โดยรวมจะเป็นแบบนี้ ต่อมาในส่วนของไข่ ในส่วนของไข่นะครับจะค่อนข้างง่ายกว่าเพราะเป็นลักษณะของรูปร่างวงรีนั่นเอง ต่อไป รูปร่างในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับเดี๋ยวคุณครูจะกำหนดให้นักเรียนวาดรูปร่างของสิ่งที่กำหนดดังต่อไปนี้นะครับ รูปแรกเป็นรูปอะไรเอ่ย มันก็คือผลส้มนั่นเองนักเรียนสังเกต นะครับจะมีอยู่2ช่องช่องแรกจะเป็นรูปส้มนะครับ ส่วนช่องที่2จะเป็น สี่เหลี่ยมว่างๆอยู่อันนี้ให้นักเรียนหัดวาดรูปร่างวงกลมนั่นเองนะครับ ต่อไป รูปที่2เป็น รูปไก่เห็นไหมครับ เหมือนเดิมเลยคุณครูกำหนดตัวอย่างให้ส่วนช่องที่2ให้นักเรียนลองหัดวาดรูปร่างไก่ โดยที่ไม่ต้องใส่รายละเอียดข้างในนะครับ ก็คือวาดเป็นรูปร่างภายนอกอย่างเดียวโดยที่ไม่ต้องใส่รายละเอียดสีหู ตาคอจมูกปากต่างๆไม่ว่าจะเป็นปีกเป็นขนไม่ต้องใส่นะครับขอแค่กำหนดรูปร่าง อย่างเดียว ต่อไป ในส่วนภาพที่ 3 จะเป็นลักษณะของถุงเท้านะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมา เหมือนเดิมครับ คุณครูกำหนดตัวอย่างรูปร่างให้นักเรียน และนักเรียนวาดรูปร่างในช่องที่ 2 ต่อไปนะครับ รูปที่ 4 นะครับ เป็นสิ่งของที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ มีทั้งรูปร่างสามเหลี่ยมและวงกลม นักเรียนกำหนดหมายคุณครูเลยตามช่องสี่เหลี่ยมด้านขวานะครับ นักเรียนอาจจะงง เดี๋ยวคุณครูให้ดูนักเรียน คุณครูให้นักเรียนดู ขออภัยนะครับ คุณครูให้นักเรียนดูตัวอย่างของใบงานที่คุณครูกำหนดนะครับ ในส่วนใบงานชิ้นนี้คุณครูจะแนบไฟล์ไปให้นะครับ ผู้ปกครองนักเรียนสามารถดาวน์โหลดและพิมพ์ออกมาได้เลย ส่วนใครที่ไม่สะดวกนะครับ โหลดใบงานหรือพิมพ์ออกมา ก็สามารถเขียนบนกระดาษ A4 ได้เลยครับ โดยเขียนแค่วาดแค่ในส่วนของรูปร่างก็พอนะครับ ส่วนที่เป็นตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นส้มไก่ถุงเท้านาฬิกา เราไม่ต้องวาดในส่วนของตัวแบบจริง ให้นักเรียนวาดคำตอบออกมาได้เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ครูคิมขอขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ โอเค สวัสดีครับ